ไอหม้อก๋วยเตี๋ยว ลื่น <laughs> เอา เดี๋ยวช่วยกันครับป๋านก ทีมงานป๋านกครับ ยังโชคดีมาสองคันครับ แต่มีรถไถอยู่นะตรงเนี้ย อ่าฮะ เดี๋ยวใช้บริการถ้าไม่ขึ้น โอ้สลิงโคตรใหญ่อะ โอ้ใส่กับแหนบเลยบ่
ไหนๆมันไม่มีที่ของ
บ่ อ่ะทีมนิคมทีม โอ้เสียงอะไรวะแครกๆอันนี้ก็ลื่นนะนี่ เออ เอ้ยเอ้ยได้ไหมโอ้แน่นอนแต่ว่า ไปเลยลากไปเลยลากไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ลื่นอีกลากไปเลย เนี่ยลื่นอีก ไปไป อ่า โอ้แน่นอนแต่ว่า
สายเกียร์ขาดอีก
สายเกียร์ขาด แล้วทำไงอ่ะ
เดี๋ยวไปบ้านเลย
อ๋อ โอ้หม้อใหญ่
มันหลุดสายมัน
โอ้สลิงใหญ่แต่ว่า
ลุงลงไหนครับ
ลงนู่นแหละ
ลำปางเนี่ย
ไม่ไม่ไม่บ้าน
เอาดิน
ดิน
เร็วไปบ้านนะ ยกไม่ได้สายเกียร์มันขาด
เอาบอมทำไมไปได้เนี่ยไปได้ไหมนี่ โอ้
รถเองเนาะ
รถแรงวะ <laughs> รถจ่าเสมไม่แรงวะ
เกียร์ยอดเกียร์แล้วเมื่อกี้
เกี่ยวอยู่บ่
แล้วมันติดเลยเนี่ย มันขาดเข้าเกียร์เดียวเกียร์เดียว
อันนี้ทีมงานเราครับ ดัมซิ่งดินด่วน โอ้เร็วแต่วะ
เอ็มร้อยซะหน่อยสายเกียร์ขาดเลย
ไป
เดี๋ยวมาไปเทเกลือหนึ่งเลย
เทไหน
เทเกลือ อันนี้ไว้ก่อน
เท อ๋อนี่ไว้ก่อนบ่เฮ้ยถอยไปเลยเนี่ย อู้ เกียร์เขาไหม ใส่เกียร์ขาดใส่เกียร์อะไรอ่ะ เกียร์เดียว ยอด